สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube บรรยากาศ รถสวัสดิ์ฟาร์มงามบ่ครับงามบ่อันนี้ปุ่นดำดัสกรครับ โอ้เปียกบ่ได้คือคุ้นๆและบรรยากาศนี่ครับพญานาคานาคีครับงามบ่ครับรถนี่ครับ รถดำรถสวัสดิ์ฟาร์ม
ถามว่างานหลายบ่คน
ว่าเพียงไปคือคุณเพลงนี่
ไงมันได้มันหลายบ่ครับ
ครับเบื้องทั้งไทยครับป้ายประเทศอุดรเตรียมเลยครับ
เบ็ดเด้เบ็ดเบ็ดเบ็ดโทรหาผมเตะแล้ว
นี่ครับดำดัสกร
ตอน หาเลิกงาน
นั่งสนทนากัน
โทรหาเกียร์อยู่
กับสวัสดิ์ฟาร์ม
เบ็ดเปียดเนี่ย